อย่าเอากูไปเทียบกับใครได้ไหม กูเองก็รู้ว่ากูไม่เอาไหน กูก็มีแค่มึงที่เป็นกำลังใจ ก็ไม่ได้อยากให้ใครมาซ้ำเติม กูไม่ดีเหมือนใครที่มึงนั้นเห็น กูอาจไม่เป็นเหมือนใครที่มึงต้องการ สิ่งเดียวที่กูมีคือกูรักมึงสาบาน และไม่มีวันทอดทิ้งมึง กูสัญญา รู้ตัวว่ากูไม่ดี ไม่ได้มีอะไรเลิศเลอ เรื่องเด่นก็ไม่มี ข้อดีหาไม่เจอ บ้าบ้าเบลอเบลอแบบนี้ กูเองก็กำลังปรับตัวเพราะกลัวจะเสียมึงไป สิ่งเดียวที่อยากขอแค่เป็นกำลังใจ อย่าเอากูไปเทียบอะไรกับแฟนเพื่อนมึง อย่าเอากูไปเทียบกับใครได้ไหม กูเองก็รู้ว่ากูไม่เอาไหน ใจก็ไม่ได้อยากให้ใครมาซ้ำเติม กูไม่ดีเหมือนใครที่มึงนั้นเห็น กูอาจไม่เป็นเหมือนใครที่มึงต้องการ สิ่งเดียวที่กูมีคือกูรักมึงสาบาน
สวัสดีค่ะ มาทำอาหารด้วยกัน วันนี้ป้าได้ แกงนะคะ เมนูแกง เป็นเนื้อเป็ดนะคะ เนื้อเป็ด กระทะ กระทะเพิ่งล้างยังไม่แห้งเลย ใส่น้ำมันนิดหน่อย เพื่อจะคั่วเครื่องนะคะให้หอม อันนี้เป็นอ่า ตะไคร้ นะคะ หอมแดง พริก พริกแห้ง คั่วนะคะ ให้หอมหอม จะล้างใบแมงลัก เครื่องออกจะหอมๆแล้วนะคะ ที่ภาคอื่นก็ คงจะ คงจะมีนะคะ แกง มันมันเป็นแกงไทยๆเนาะ แกง เออ จะเรียกชื่อแกงก็คิดยาก <laughs> แกงแกงลูกกันเนี้ยลูกกันเนี้ยลูกเขียวๆที่ปลาหั่น บ้านปลาภาษาอีสานเอิ้นบักโตนเนาะ บักโตนบอกออกอากาศได้ แต่อีกคำหนึ่งเนี่ย บ่คักปานใด <laughs> เว้าบ่คักปานใด นี่โอ้ยหอม หอมหรือฉุน ใบมะกรูด โอ้ ใบใบมะกรูดด้วยค่ะ หอมหอมด้วยค่ะได้ใส่ออมจังซี่ถ้าขาดใบมะกรูดกับตะไคร้เนี่ย ก็คือ ไม่ได้ ขาดไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ขาดได้ <laughs> ไม่มีจริงๆจะให้ทำยังไงเนาะ ไม่มีก็คือไม่มี ใช้ใช้ที่เรามีและหาได้ โอ้โห หอมมากๆแล้วค่ะ จะปิดพัดลมนิดนึง คั่วหอมละ เอานี้ น้ำล้างครก ลงไป เติมอีก เติมอีก เพราะว่า เราต้องการน้ำเยอะๆ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่สองของการซื้อหลังจากที่มาอยู่ที่นี่ จะเศร้าปีละ เเพราะว่าเราจะใช้ เอ๊ะมันก็จะว่าใช้ของที่มีในประเทศ หมายถึงว่า เอ่อของที่มีในประเทศก็คือของกด import แล้วนะคะ ก็นำเข้า ก็คือเกือบทุกอย่างก็นำเข้า ปาอาจจะต้อง เนื้อเป็ดนี่ปาไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่มันก็คงจะขึ้นอยู่กับความ เหนียวหนึบหรือว่าความเนื้อนุ่ม ของแต่ละคนต้องการนะคะ ว่าต้องการให้สุกเท่าไหร่ แต่อันนี้มันก็เป็นแค่เนื้อเป็ดที่รวนๆกับไฟ สะดุ้งไฟเฉยๆนะ มันไม่ใช่กุ้งเนาะ มันเป็นเป็ดเนาะ ก็ต้องเอาให้สุกคักๆ สุกแน่ๆ เฮ้ยน้องหมามาแล้ว มามามา มาแล้วหอมกลิ่นอาหารเหรอ ไม่ฉุนเหรอ นี่ ก็คือปลาทิ้งลงไปอันนึงนะ แต่คิดว่า เราไม่ได้ลวกเป็ด แต่เราจะต้มเป็ดให้มันสุกก่อน แล้วก็ จะให้มันเดือด แล้วปาก็จะเปิดพัดลมเอาไว้ตรงนี้ให้มัน ระบายกลิ่นออก แล้วก็จะหาตัวล็อก นะคะ แล้วค่อยมา มาชิมด้วยกันตอน หลังจากที่ปาเอาผักลง แล้วก็เอาใบแมงลักลง ซึ่ง ใบแมงลักกินนานๆจะ ได้เจอทีนะคะ ที่แบบว่าหาสวยๆได้เมื่อวานนี้ไปแบบโชคดีมากได้ใบแมงลักมานะคะ ก็เลือกได้ห่อหนึ่งที่สวยนะคะ อืม หอมมากเลยนะคะ ใส่เครื่องปรุง ลงไปตอนนี้ก็จะได้ความนัวๆด้วยกันก็จะใส่ปลาร้าลงไปนะคะ หม้อปลาร้าก็ยังอยู่นะ ที่เป็นน้ำขนมจีนก็ยังอยู่ตรงนั้น เอาน้ำปลาร้าที่เหลือที่หลังจากที่ปากินเมื่อกี้ปาทำ คลิปของการกิน หาหมูกินข้าวปุ้นเศร้าน้ำ ปาจะไม่ใส่กะทินะคะ ถ้าใส่กะทินี่ก็คือใส่ น้ำแล้วก็ใส่กะทิก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่กะทิเราก็ต้องเจือน้ำเจือจางด้วยเนาะ ปาก็จะใส่อันนี้ให้มันแบบต้มให้มันเข้าเนื้อ ให้ความนัวเข้าเนื้อ น้ำปลาร้าที่เหลือนั่น ข้าวปุ้นซาวน้ำนั่น ก็เอาไว้กินกับข้าวปุ้นสงสัยจะเป็นมื้อหน้าวันหน้า วันนี้ไม่กินแล้วข้าวปุ้นอิ่มละ แล้วก็จะใส่เกลือนิดหน่อย นี่ เดี๋ยวค่อยมาเอาผักลงพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวก็มาชิม เดี๋ยวไปชิมให้ดูว่า มันจะอร่อยขนาดไหนไม่ได้กินนานแล้วนะคะ แกงแบบไทยๆเลย
สิบปีแล้วอะ พอได้มากินอาหารอินเดีย คิดถึงบ้าน สวัสดีค่ะ Spices อาหารอินเดียนะคะ จุดเริ่มต้นของเราจริงๆก็คือเรามีปัญหาเรื่องการเงิน เราทำร้านขายผ้าอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ ตอนนั้นแม่ก็คิดกันว่าทำยังไงให้ทุกคนที่บ้านมีข้าวกินทุกวัน แม่ก็เลยแบบตัดสินใจเปิดร้านอาหาร จริงๆแม่เคยเปิดร้านอาหารเกือบสามสิบปีที่แล้วแต่มันเหนื่อยมาก แล้วพอเขาตัดสินใจมาเปิดอีกครั้งหนึ่งอะแม่บอกเราตลอดว่าการมีร้านอาหารอะจะทำให้เรามีข้าวกินทุกวัน เหมือนทำเผื่อลูกค้า แล้วก็คนที่บ้านก็จะได้กินข้าวด้วย
มันต้องมีน้ำปลานะ
ด้วยความที่จุดเริ่มต้นมันมาจากการทำอาหารหม้อใหญ่เหมือนแม่ทำให้ลูกกิน
น้ำปลาร้านัวนี่ไม่พอนะ
แล้วเราก็มีพี่น้องพี่น้องก็มากินข้าวด้วยกัน
มันต้องมีรสชาติน้ำปลา
ทุกจานที่เราทำ
ถ้าใครทำเป็นแบบใส่
ให้ให้ลูกค้าก็คือรสชาติเดียวกันกับที่
กะทิก็ต้องใส่น้ำตาลเนาะแต่ปาก็จะไม่ได้ใส่น้ำตาล
เรากินกันที่บ้าน Spices แปลว่าเครื่องเทศ ถ้าแปลเป็นภาษาอินเดียมันก็คือมาซาลา เมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วแม่ไม่ได้คิดเยอะว่าจะตั้งชื่อร้านเป็นอะไรดีเป็นอะไรดีเขาก็แบบเอาเอาให้คนเรียกง่าย
อืม
เอาให้
ดูอันนี้ อันนี้ใสละ
ความหมายมันมีความเป็นอินเดียอะไรเงี้ย มีความเป็นแขก
อืม ทำให้
ความคิดของเราอะ
คนมีอายุกินก็แบบ
เราอยากให้อาหารอินเดียเป็นอาหารที่คนทุกคน
เอาแบบนิ่มๆแบบนี้นะคะ มันน่าจะกินง่าย
กินได้แบบไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องรู้สึกกังวลว่าจะกินได้ไหมจะกินได้ไหมอยากให้เขาแบบตัดสินใจกินแบบง่ายๆอ่ะอาจจะมีเมนูที่กินยากสักสองสามเมนูที่คนไทยอาจจะไม่ชอบมีนะคะ
แต่เป็ดเนี่ยเป็น กระดูกด้วยนะคะ
แต่ว่า เราก็ว่ามันลองได้อะคือต้องเข้าใจว่าอาหารประเทศอินเดียเป็นประเทศใหญ่ คนที่มาจากแต่ละถิ่นแต่ละที่เขาก็ปรุงอาหารไม่เหมือนกัน แต่ละบ้านก็กินรสชาติอาหารไม่เหมือนกัน
อืม
ใครที่แบบมาร้านอาหารเราแล้วชอบก็คือเขาก็ชอบรสชาติที่บ้านเรากินอะ
เราทำอาหารไทยแต่เราดูแบบ ดูแบบ
ลองเหอะ
ร้านอาหารอินเดียเขารีวิว
ถ้าไม่ชอบร้านเราก็ไปลองร้านอื่น เราว่าแต่ละร้านก็จะมีแบบรสชาติที่ไม่เหมือนกันอะอืมใครที่รู้สึกว่ารสชาติอาหารร้านเราแบบยังไม่ถูกปากไปลองร้านอาหารอินเดียร้านอื่นก็ได้
รอให้เดือดแป๊บนึงนะคะ
ไม่จำเป็นว่าแบบต้อง
ได้ยัง โอ้หอมมากนะคะ ครัวไทยวันนี้หอมจังเลย หอมแบบไทยๆ ถ้าใส่กะทิก็จะหอมนวลๆ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะหอมแบบ เข้มข้น แบบงานบุญในต่างจังหวัด <laughs> เราใช้อันนี้ผิดอ่ะ ที่คน อันนี้ มันยังไม่สุกเท่าไหร่ แต่ว่าผักอะเนาะ มันก็ อันนี้น่าจะกินแบบกรุบๆได้ อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะคะเนี่ย โอ้โห เผ็ดแสบคอนะเนี่ย <laughs> พอดีเลย กินแบบ ร้อนๆ อร่อยอร่อย รสชาติเข้มข้นมาก เข้มข้นสไตล์ไทยมากนะ ใบโหระพาเนี่ย ใส่ตู้เย็นคืนเดียว เดี๋ยวมันสุกต่อนะคะ สุกต่อเหมือนไข่ ขออภัยนะคะ ปัดตกใจ ลมมันพัดเปิดประตูไว้ เหมือนไข่อะ ถ้าเราต้มสุกแล้ว กะว่าจะให้ยางยางมะตูมเนาะ แล้วทีนี้ ยางมะตูมหรือยางมะกอก แล้วทีนี้ถ้าเรายังไม่ยกลงจากความร้อนเนี่ย ไข่มันก็จะสุกต่อ อันนี้เหมือนกัน ก็จะให้มันสุกต่อในน้ำร้อน แล้วก็ ก็จะเอาฝาปิดไว้ แล้วค่อยมากินด้วยกันนะคะ นี่ เดี๋ยวปากินเผื่อเนาะ กินเผื่อแต่ว่าก็คนดูก็ไม่อิ่มอย่างว่าแล้วเนาะ หาอาหารมากินพร้อมกัน ให้ปา เตรียมตัวกินก่อน เอาเอาอบไว้ตรงนี้ให้มันแบบ เข้าเนื้อก่อน อืม อร่อยมาก โอ้โห สุดยอดเลย เผลอๆอาจจะได้เอาไว้กินตอนเย็นนะ เพราะว่า เออ ทำไว้ตอนที่มันแบบของมันมีกลิ่นฉุนเนาะ ทำไว้ตอนที่ อ่า ผู้คนไม่อยู่บ้าน เขาจะได้ไม่ ไม่ได้กลิ่นเยอะ เนี่ยตอนที่คั่วนะคะ ตอนที่คั่วน้ำมันเนี่ย อันนี้กลิ่นฉุนมาก อืม อร่อยมากๆค่ะ นี่ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน แล้วค่อยมากินด้วยกันนะคะ อร่อยแน่ แค่นี้เลยไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ แนวกินปลาแล้วแล้ว เสร็จตั้งนานแล้วแต่เพิ่งจะได้กิน นี่ แกงบักโตนงานบุญ ส่วนมากจะได้กินย่ำงานบุญนะคะ แต่ว่าซื้อตามแม่ค้าทำขายก็ได้กินนะ ที่ตลาด แต่คนจะเฮ็ดกินเอง บ่ค่อยมีเด้อค่ะ นั่นเนี่ย แต่กี้แต่ก่อนนะคะ เมื่อสมัยปายังเด็ก การซื้อ อ่า ซื้อตามที่เขาปลูกตามบ้านๆนะคะ ลูกลูกอันเนี้ย มันได้ลูกใหญ่เนาะแล้ว แล้วก็ ราคาราคาไม่ไม่ถือว่าไม่น่าจะแพง บางคนก็ปลูกได้ในพื้นที่ตัวเองนะคะเนาะ ก็สิเอามามาเก็บไว้ในในครัวครัวนี่ก็จะ คือ เหมือนอยู่กับดินกินกับทรายเลยนะคะครัว ชนบทเนาะ ก็จะเอาสอดไว้ใต้อะไรสักอย่างที่แบบว่าเป็นโต๊ะเป็นอะไร อยู่หรือวางอยู่ดินเนี่ยลูกลูกลูกอันนี้นะคะ ลูกบักโตน เป็นผักที่เก็บไปได้นาน เอิ้นผักเลยนะคะ ผักพืช อันนี้เป็นข้าวเย็นนะคะ ข้าวร้อนๆ แต่รอให้เย็นก่อนให้กิน เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดมือ กินข้าวเย็นไม่ค่อยติดมือค่ะ ไม่ติดเลย ฮ้อนค่ะ มากินด้วยกันสัก ห้าคำสิบคำนะคะนะ
เชื่อว่าหลายคนค่ะ บ่ได้กินเมนูนี้นานแล้วแม่นบ่ค่ะ แต่อยู่ทางนี้ค่ะ มันจะมีฟักชนิดหนึ่ง หน่วยเท่ากำปั้นนี่ค่ะ สงสัยเขาเอิ้นฟักแม้ว แต่บ่เคยซื้อมากินจักเทื่อค่ะ เนื้อเป็ดนะ อืม ใบแมงลัก แซ่บค่ะ บอกเลยแซ่บ ปาก็จะกินฮองท้องแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะไปงานค่ะ งาน งานคนไทย งานคนไทยแบบ คล้ายๆ คงจะเป็นงานสงกรานต์นะคะ แต่ว่า <coughs> ทีมนี่ จะแต่งตัวแบบ คือว่าลายดอก <laughs> แล้วปาก็ได้สร้างสรรค์ผลงาน หนึ่งสิ่ง บอกได้ว่า เป็นอะไรที่ใส่นมแมวนะคะ อืม แซ่บ ปาต้องแนมเบิ่งเลยค่ะ เพราะว่า ตัดเป็ดนะคะ พร้อมกระดูก อืม ยกโป้งสองครั้งแล้ว จิ้มกับ <coughs> น้ำพริกปลาร้าบอง ก็จะอร่อยนะ ข้าวเหนียว น้ำพริกปลาร้าปลา อยู่ในตู้เย็นเนี่ยนะคะ แต่ว่ารสชาติมันโอเคแล้ว เอาน้ำปลามาเคียงไว้ เผื่อได้ ได้เติมหน้า ความคิดว่า คิดบ่ออกค่ะว่า เพิ่มน้ำปลาใส่ สิเอิ้นว่าหยังเอิ้นเอิ้นว่าเติมนะคะเนาะแต่คำแรกที่ออกที่คิดได้คือซิด <laughs> ซิดใส่ซิดก็คือเติมใส่ เหยาะ ภาษาตีกันในหัว อืม คนใต้ก็ <coughs> ฟังภาษาอีสานออกนะคะ คนใต้บ้านเราไหม ขอบคุณ พี่ชาย จากรีสอร์ท เก้าสิบเอ็ดจุดห้า รีสอร์ทนะ จาก <coughs> ซ้ำคำว่ารีสอร์ทสองครั้งสองสองครั้ง อืม ปลาย เก้าสิบเอ็ดจุดห้า รีสอร์ทอืมชื่อเต็มๆ เป็นช่องใหญ่นะคะที่ก็ ยังมามาทักทายช่องเล็กๆอย่างปาเสมอนะคะ แต่ปกติปาไม่ได้เรียกว่าพี่ชายนะฮะ เรียกว่าคุณลุงนะ ก็ ให้คอมเมนต์ที่น่ารักมาเสมอนะคะเวลา มาทักทายปา เป็น ผู้ใหญ่ที่ พูดไพเราะมากนะ คุณลุงถามว่า ทำยังไงจะได้ผ่านด่านมาชิม อาหารรสฝีมือปลานะฮะ ปาก็ได้ตอบคอมเมนต์ไว้ว่า เดี๋ยวปาพาไปกินร้านอาหารอร่อยกว่า เพราะว่า อาหารที่ปาทำเนี่ยปาอร่อยอยู่คนเดียวเลย <laughs> อืมลองท้องเยอะเกินไปแล้วเกินสิบคำแล้วเนี่ย ถ้าใครกิน อาหารรสชาติฝีมือปลาได้แล้วก็คิดว่าอร่อยเนี่ย ปลาจะถือว่าเป็นคนกินง่ายเหมือนปลา เลยนะคะ อืมมันอร่อยจนหยุดไม่ได้ แล้วงานที่เราจะไปเนี่ยเป็นงานที่รวมคนไทย แล้วก็รวมอาหารไทยไม่น่าจะมีอาหารต่างชาติปนมานะ อืม เอาน้ำปลาจะข้ามไปเบิ่งผลงานปะค่ะมาดูอย่างนี้
ดูค่ะดู โอ้ยมันอืดแล้วเนี่ย เตรียมไว้นะคะยังยังไม่คนกับกะทินะคะแต่อันนี้เป็นอ่าใส่น้ำเชื่อมนะคะให้มันดูดน้ำเชื่อม ดูดความหวานไปในเส้นนะคะเป็นเอ้ยภูมิใจเสนอมากๆด้วยผลงานค่ะ อันนี้เป็นการหัดทำนะคะครั้งที่สามแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามถือว่าโอเคครั้งที่ผ่านมาทำกินเล่นๆนะครั้งนี้เป็นงานเป็นการนะโอ้ยมีตัวหนอนด้วย <laughs> หนอน นี่นะคะก็จะเตรียมคนไปแล้วก็ไปกินที่ไปฝากเพื่อนๆนะคะให้กินแบบให้อร่อยที่งานปาร์ตี้เนี่ยมีนมแมวเนี่ยหอมนมแมวมากแล้วก็จะใส่กะทิขาวๆข้นๆแล้วก็ใส่แบบน้ำแข็งน้ำแข็งเย็นๆค่ะเออนั่นแหละไม่ได้มีแตงไทยเลยนะคะไม่รู้ว่าเข้ากับแตงไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่จะมีขนุนนะขนุนแล้วก็เออใช่ใช่ขนุนนะคะโอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบายค่ะ